กันที่กรณีหญิงสาวอายุ สามสิบเก้า ปีขับรถตกโทเว เมื่อตอนตีสามสิบสามตุลาคมคงจะจำได้นะครับ มีปริศนาว่าจะเป็นกรณีหลงเข้าไปในนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุตกลงมา หรือ เจตนาฆ่าตัวตายหรือไม่ประการใดเพราะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะฮะ นั่นแหละครับ ประเด็นจะอยู่ตรงที่ว่า จากการจากการสอบปากคำล่าสุดทั้งหมด พลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้มนะครับผู้การปทุมธานีบอกกับนักข่าวของเราเนี่ยน้องไบร์ท
เชิญญาติกับเพื่อนสนิทของผู้ตายมาให้ปากคำนะคะ ทราบว่าก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ยมีนิสัยร่าเริงตามปกติไม่มีภาวะความเครียดหรือสิ่งบ่งชี้ ว่าจะตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่อย่างใด วันเกิดเหตุนั้นก็ไปรับประทานอาหารที่บริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรา จากนั้นก็ออกจากร้านนี้ไปไปที่ร้านอีกแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณเลียบทางด่วนรามอินทราเช่นกัน แต่อาจจะเกิดหลงทางเพราะเพื่อนๆกับญาติๆเนี่ยบอกว่าเธอได้โทรศัพท์มาสอบถามเส้นทางโดยตลอดนะคะ ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อกับเพื่อนคือเวลาประมาณตีหนึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้ตายบอกเพื่อนว่าอยู่บนทางด่วนแล้ว ทางนี้จากการสอบปากคำพบว่าผู้ตายไม่เคยเดินทางมาที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ชำนาญเส้นทาง
แม้จะยังไม่สามารถสรุปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องไบร์ท
ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็ต้องรอผลการตรวจร่องรอย แล้วก็ตรวจสภาพรถรวมไปถึงผลชันสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์ก่อนนะคะ ส่วนข้อสงสัยอื่นๆ อย่างเช่นทำไมไม่พบร่องรอยการเบรกของรถเลย ลักษณะการขับชนแท่ง barrier ที่มีลักษณะเหมือนกันดันจนกระทั่งตกลงมาทั้งรถทั้งแท่ง barrier เนี่ยนะคะ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
คือมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมครับ อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ ไอ้แท่ง barrier ที่มันเปิดออกเนี่ย ถ้าดูจากกราฟิกอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะคือขณะนี้ยกไปปิดแล้วนะ
ใช่ปิดแล้ว
แต่คำถามก็คือ แล้วใครก่อนหน้านี้หน่วยไหนอย่างไรยกออกแล้วไม่ปิด
อืม
นะฮะ คือถ้าตรงนี้ถ้ามันปิดซะเนี่ย มันควรจะเป็นกฎเกณฑ์ปกติเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ทำไมถึงเปิด ใครเปิด แล้วทำไมถึงไม่ปิด เพราะจะไปหวังว่าปลายทางจะมีอีกชุดหนึ่งคอยป้องกันอันนั้นก็พ้นชุดนั้นมันก็ลงไปแล้วเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ที่มันเปิดเนี่ยมันยังต้องหาคำตอบกันพอสมควร ขณะเดียวกันนะครับ ปิดแท่ง barrier แล้วนะใช่ไหมจุดนี้
นักข่าวของเราไปตรวจสอบล่าสุดปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนที่นี้นักข่าวไปสังเกต รอยสีของแท่ง barrier เดิมพบว่าแท่ง barrier ที่เป็นอันสุดท้ายของช่องว่างก่อนหน้านี้เนี่ยมีการทาสีบริเวณด้านข้าง ก็เลยทำให้ทราบว่าจริงๆมีการเปิดมาโดยตลอดก่อนหน้านะคะ ส่วนสาเหตุการเปิดก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่
บางทีก็บอกว่าตั้งแต่น้ำท่วมแล้ว
เออปีห้าสี่
ที่มีคนเอารถขึ้นมาจอดข้างบน
ค่ะ
ตั้งแต่ปีห้าสี่โอ้โหท่านนั้นนานเกินไปนะที่ไม่ปิด หรือบางคนก็บอกเอ๊ะมีการมาถ่ายอะไรกันยังไงหรือไม่ประการใดที่ต้องไปตรวจสอบกันต่อนะครับ อ้าว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ